มาเบิ่งฝีมือตำไทยพี่บอยครับวันนี้นี่ นี่ครับผม ต้อนรับแขกผู้มาเยือนครับพี่สุมารินแต่ว่าค่าดิ่งครับพี่เพิ่นมักดิ่งครับเพิ่นกัน มันสดบ่ล่ะพี่ซื้อมาโรงแรมเรื่องตลาดบ้านหนองทุ่งใหญ่ ใส่รวดมันให้เราใส่ตอนตำน้ำพริกน้ำมันสิมันสิมันขึ้นครับ
อ่ะ
เป็นไง
ค่อยๆค่อยๆปิดไว้ก่อน
นี่ครับพอดีเมื่อกี้นี่ถั่วบ่สดครับพี่บอยก็คั่วไฟใหม่นี่ครับมันจั่งสิแซ่บหอมกรอบพอดี ตำไทยขาดบ่ได้คือถั่วนี่นะครับ ตำไทยใส่ถั่วตำลาวใส่ปลาร้าครับผม แต่ต้องเฮ็ดให้มันแบบออกเปรี้ยวๆครับสไตล์ยำมันสิแซ่บเลย ส่ำยำเส้นบักหุ่งล่ะครับ นัวๆน้ำยำหอมๆ มีพริกมีหยังเลยพี่ตอนนี้บอกนะ มีบักถั่วดินกับบักพริกกับน้ำตาลบ่คือผงชูรส เลยบ่บอกยิ้มอย่างเดียวผงชูรสล่ะครับผมเบิ่งแล้วเพราะว่าน้ำตาลพี่บอยจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำตาลปรี๊บ คลิปนี้สิลงว่าตำไทยสูตรพี่บอยครับรอเบิ่ง ผงชูรสสิใส่อีกอยู่เด้นี่ นี่ครับถั่วกรอบๆ ธรรมดาบ่ถนัดเด้นี่พอได้ยินพี่ ผู้มาเยือนเพิ่นว่าอยากซิม แหมผู้ใดเฮ็ดเสียงดังเลยพี่ แบงค์บ่นี่อ้วน โอ้ยหอมเลยว่ะที่นี่คือจังมัน คือจังแจ่วอันนั้นเลยแจ่วเมี่ยงปลาเผานี่ ตำถั่วดินใส่กับน้ำตาลกับพริก อ้วนหิวข้าวแล้วบ่อ้วน
ปิดยังฝั่งนู้น ฝั่งนั้นปิดยัง แป๊บนึง
ไล่แตกครับ พี่แดนในป่าบ่ครับพี่ว่านี่
ใส่หลายก่อน
ไว้เสียหลายเสียหลายเนาะ
บ่
อืม ใส่ลงไปพริกใจครับ
ตำไทยใส่ผงชูรสก่อนตัว ตำไทยใส่ผงชูรสก่อนตัว
ใส่ผงชูรสด้วยครับเด้อ
ใส่รสเนาะ เขาเฮ็ดมาขายแล้วล่ะ
เขาเฮ็ดมาให้กินร้านเป็นแนวกินเนาะ มีอย.พร้อมแสดงว่าไม่มี ผ่านแล้วครับ
ผ่านบ่กินหรือบ่ผ่านบ่กิน
มันสมพ่อบ่พี่ซ้ำนี่ มันเสียเทียดอยู่เนาะ นี่แหละครับสไตล์น้ำยำแหละครับผมแค่เราเอา ทั่วไปลงไปคลุกมาที่นี่แต่มีกุ้งแห้งก็เอาลงโรยมีไข่เค็มก็เอาลงคลุกแซ่บครับผมตำไทยนี่ เอาที่เดียวทางนี้ตำปลาแดกกูแล้วครับพอแล้วพี่พอแล้วเฮ้ย ตำใส่ปลาแดกน้ำครับ ไล่มากนะครับ ที่นี่เขาก็ถั่วขัวโรยครับ มีปลากิ้งก้างทอดหรือว่าปลาสามรสกรอบโรยอีกคัก เขือเทศนี่จีบเป็นลูกเป็นลูกเลย มีมะเขือเทศพระราชินีหน่วยหน่อยจิ้มลงเป็นหน่วยนะครับหน่วยแหลมๆนะมันจะหวานกลมกล่อมเข้ากันเลย แต่เนี่ยใส่มะเขือเทศใหญ่ครับ เห็นไหมครับน้ำมะถั่วดินออกมาเยิ้มๆ
เปรี้ยวพอไหม
ต้องซิมครับผมเดี๋ยวผมหาซิมก่อน แต่ก่อนจะซิมต้องโรยถั่วหน่อยให้มันเข้ากันครับโอ้ถั่วขวานห่อน ขออนุญาตครับ ยันจะส่งมาพ่อนะพี่
น่าอืดเลยล่ะ ตัวไหน
มันต้องเปรี้ยวๆสไตล์ยำครับตำไทย อืมพอดีเป๊ะเลยครับแซ่บมาก พอดีครับพี่ แซ่บพอดี อืมนัวลึก
แซ่บกระตากตัว
แบบโอเคครับ โอ้แน่นอน แซ่บมากเลย
โอ้หอม ว่าไม่แก้มสาวสำหน่อยเลยหอมครับ
แหม
ไม่เคยดอกว่าบอกไว้สิ
แหม
จะเป็นนี่เลยดอกแก้มสาวสำหน่อยก็ได้
นี่ครับตำลาวต่อเลยครับผม ตอนนี้ผมจะแต่งจานให้ลูกค้าตั้งกล้องไว้งามๆก่อน เดี๋ยวผมตำเหล้าพี่บอยครับที่นี่ โอ้กล้องก็เลย ยังยับดูได้เดี๋ยวตั้งไปแล้ว
เห็นใส่ตาคนนี้
นี่ครับที่นี่ตำปลาแดก นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่เขาเอานี่เอาทั่วดินนี่ครับมันโรยโรยหนา นี่ครับ
โอ้ สโลกนอนเบ็ด
ทั่วดินขัวใหม่ๆหอมๆมาโรยหนาเข้าไป อยากบอกเลยว่าสุดยอด แค่นี้พอแล้วครับใส่หลายเดี๋ยวมันจะเป็น ตำบักถั่วลิสง เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปแล้วผมพี่บอยตำ แต่ตอนปลาแดกได้ที่เพิ่นมักปลาแดกปิ้งปลาแดกงานสามตัวเบิร์ดข้าวเดียวเนาะ จัดไป นี่ครับผม ใส่บักถั่วลองมึงบ่พี่ตำ บ่เข้ากันเนาะ นี่ครับต้องเป็นบักเขือเลนครับใส่ตำเหล้าเฮานี่ เอาสักแก้วครับสักแก้ว เอ้ยยกด่วนเลย โอ้สายแข็งว่อม อ่าโถเพี้ยวเลยบ่ครับมื้อนี้ผมกินหลายมื้อผมเลยใส่โซดาหน่อยโถได้หลายนะครับเด้อ ครับผม ลงอีกลงไป
กูไม่ได้กินน้ำดอก
เออก็แบ่งที่ละพี่ตำเบิดละพี่ก็แบ่ง
โอ้ กูย่านพกมอยกูล่น
<laughs> มาเลยครับปลาแดกกุ๊กปลาแดงครับนี่ อืม <laughs> มาเลยครับปลาแดกแซ่บ
เอาเป็นตัวไหม เจ้าแต่น้ำ
เอาเป็นโตใช้ตอนน้ำแต่พี่สุมารินเพิ่นนั่นได้ของฝากมาฝากพี่บอยอยู่แต่ว่าตอนเพิ่นคาดเรียนอยู่ครับ ได้เสื้อผ้ากับน้ำหอม ฝากทุกคนเลยทีมงานไอ้บ่าวพันธุ์พื้นเมืองนายอ่อนทัวพี่พีชพี่สั้น พี่เราสุดยอดอีหลีครับ <laughs> ผู้ใดผีก็อยากบอกน้ำเถอะ <laughs> โอ้หยอกครับโอ้หยอก นี่ครับเดี๋ยวน่วงได้พี่เขาจะว่าโอเค เพราะว่าผัวเพิ่นเพิ่นยังให้ผัวเพิ่นซิมส่วนมากเพิ่นมานำเสนอให้ผัวเพิ่น แต่เพิ่นก็กินได้เบิดเก่งอีหลีสุดยอดมากเลย เสียงหูลงไปครับ พอเดี๋ยวจะพอแซ่บ แต่ตำไทยนี่สุดยอดเลยครับ มีคำบรรยายเลยแซ่บ มีไข่เค็มลงคุกนัวไข่เยี่ยวม้าลงคุกอย่างเงี้ย นี่ของแท้อีสานบ้านเฮาครับ ตำลาว ปลาแดกเป็นตัวโตมีบักกอกตำไทยมันใส่บักกอกบ่ได้ครับ ใส่ปลาแดกก็บ่ได้พร้อม อ่ะชิมกันครับ เห็นว่าคนตำยังอดใจบ่ได้ครับลักไปตอนนึงล่ะ ต้องใส่มือผมครับผม อยากลองจีสาด สะใจ ข้าวเหนียวมาคุยเลยกับผักยอดผักเกษตรอ่อน หักลงคุยสุดยอดครับ มีอยู่ครับเดี๋ยวมีอยู่มีมีมะเขืออยู่ โอเคครับผม
หมอกะ
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ
พอเคยอ่ะ
พอดีพี่บานเพื่อว่าจะกินตำไทยส้มตำแล้วก็มีตำลาวครับ โอ้โหเอาไหนก่อนนี่เพิ่นมากอันนี้
เอาเลยตำไทยก่อน
ตำไทยก่อนครับ
ตำไทยก่อน
เอาความจริงนะครับ ไม่ได้แซ่บบอ จนบริษัทผงชูรสสิมาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์แล้วพี่บอย
แม่นบ่
เป็นไงครับรสชาติ โอ้ นี่ยังไง
เยี่ยม
เออ
แม่นบ่
โอ้คารวะเลยเป็นยังไง เป็นมากอีหลี โอ้โหเป็นไงบางร้านเด็กอายคนเดียว
สุดยอด
เผ็ดบ่เผ็ดไหม
ไม่เป็น
เออ
เผ็ดนิดหน่อย
นิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อย
นิดหน่อย
ปูปลาได้แล้ว
โอ้โหโหคนหวานถามเมนูนี่เพิ่น
แซ่บแซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
บอกว่ากินจังซี่ได้ทุกมื้อก็ได้
เออเพิ่นมักมีร้านสไตล์ย่ำย่ำปะปะป้าปะปะยาป๊อกป๊อก
ไม่ค่ะ
คาราบาวหรอก
โอ้โหบอกหยดจะบอก
พี่เนาะ
เอาที่สวัสดีตรงนี้ครับบ้านเฮาอืมครับ
เนี่ย อีปลาแดกนี่ปลาแดกผู้ใดเนาะเนี่ย
ไปได้พี่บอย
แม่นบ่
ครับ ใส่หอบักนัดเด้
ตัวจริงมันนั่งอยู่เลยค่ะเนี่ย
งานนะครับ
มาบุกลังถึงที่บนนี้ค่ะ
เออ
เนี่ยกินเบิ่งแบบ
คน
อ๋อค่ะเนี่ย
เอาผัก
ค่ะแม่ค่ะอาย
ผักน้ำครับผักน้ำครับผมยำกุ๊บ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 อืม
ค่ะ แซ่บค่ะปลาแดกก็แซ่บ
นัวครับขันมักปลาแดกนี่แซ่บอยู่แล้วสายปลาแดกพี่บอยเราต่ำเราสิบ่ใส่น้ำปลาเลยใส่ปลาแดกแทน
อืมสุดยอดค่ะ
โอ้โอริบานเฮาโอ้ติดใจส้มตำพี่บอยแล้วที่นี่ไปเบิ่งในคลิปย่านนะครับผมสุรสเครื่องโคก
เป็นยังความมักกัน
ครับแซ่บ
ค่ะ
นี่ครับหัวไม่ไหม้หอม
อืม
ครับนั่งกินเล่นครับครับ
ครับแม่ง
ขอบคุณหลายค่ะ
ครับผม
มากเลย
โอเค
สุดยอด
อันนี้ไม่ยังไม่ยัง
โบว่างซ่อนเลยพี่บาน ตัวขวาตัวขวาตัวดิน
ครับ
ครับบรรยากาศ ในทัวร์ลองจัดพื้นที่เฮ็ดยังครับ โอ้โหติดใจดีผมชิมแล้วอยู่ข้าวโคกแซ่บทุกอย่างตำเล่ายังแซ่บไทยยังคัก
น้อยตัวดินตัวดิน
เอาไปเลยเด้อพยายามไม่ที่
โอเคครับผมเอากินไปเรื่อยครับผม
ตัวดินขวา
เนี่ย
สุดยอด
กลางมันแข็งมาก
ครับ
ยกตัวรถเนาะ
ยำกลางปลาแดกได้คือผมเลยเก่งๆครับนี่ดีเบิดโตก็ได้
ตัวแซ่บ
เออ
เลยสุดยอดค่ะ
ปลาแดกยังไหลอยู่เลย
ครับ นบัตรบ่ฝากครับผู้สาวเราฝากโยนบัตรปลาแดกครับ
ครับผมฝาก
เดี๋ยวหลัง
แซ่บค่ะแซ่บ
แล้วผู้สาวผมมาเพิ่น
น้ำไปฝากฮอดมองเลยผู้สาวว่า
ผู้สาวอยู่อยู่กรุงเทพผมไปข้างกรุงเทพเราเอาไปส่ง
ครับ
เอาเขาไปส่งเลยนะ
ก็จะกินไปแดกก็ไปตรงนี้
อืม
ค่าน้ำมันแค่สองพันหารมาไปขับ
เพิ่นย่างอยู่เพิ่นย่างเบิ่งแล้วก็ถ่ายรูปมาเบิ่งอยู่ปลาแดกน้ำบัดเลยล่ะปิ้งกันมื้อนั้น
แค่สามพัน
มันแซ่บปลาแดกอันนี้ปลาแดกปลานี่ครับ
ไปไปถามหมอเกียรติเด้อ
มาจากไทยไปแดกนี่
เขาได้ลูกผู้
ระยอง
ได้ยองบ่ครับ
หญิงเด้อได้ถามหมอเกียรตินะ
ไปว่าไประยองครับไป
ลูกผู้หญิงเด้อ
นี่ครับไอ้บนซิมวางไหนบนครับ
ฮะ ซิมซิมซิมเอ่อ
ซิมต่ำไทยน้ำเพิ่นเพิ่น
ตำไทยตำไทย
ยังไม่กินแหนมมาเนี่ย
ครับผม
ตำตำไทยนี่
นี่นี่
ไว้ใส่มือเนี่ย
แซ่บ แซ่บมากแซ่บมากแซ่บมาก
เอาสิละเอาสิละครับมาตรฐานเดี๋ยวเพิ่นสิกินน้ำ
ตำตำไทย
โอ้
ไม่อยากไม่กิน
ไปเลย
กินแหนมไหมบ่
อืม
สุดยอดอืม
เป็นไง
กินแหนมกิน
นี่แหละ
อันนี้กินเครื่องยัง
แหนม
เครื่องเคียงยังนี่
ช่วงนี้ขัวเป็นไหมบ่หัน
ตัวปล่อยไหมกินรอด
เอา
เครื่องเคียงยัง
เนี่ยบ่อยกินกิน
จานเดียว
แต่ละคนกันมาครับเอ้า
อ๋อน้องไปซื้อน้ำมันล้มหรอ
ต้องขอบคุณพี่บอยครับส้มตำส้มตำต้องพี่บอยครับลาบเป็ดต้องนะบัส
เอาเอา
ไปใส่อยู่นี่
ไปนี่ไปพระจันทร์มันไป
ว้าโอ้ยขอบคุณพื้นที่ก่อน <laughs> โอ้ถือไข่เลยผม
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเป็นอย่างนี้
จังมาผมมาเหรอ อ่า <laughs> นี่ครับต้องเอาคนประมงก่อนเพื่อนก๊อต
โอ้พื้นที่วะพื้นที่วะ
ก๊อต
สวยงามสวยงามสวยงาม
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพชรสวยงามสวยงาม
ตำรวจที่ไสก่อนวันตำรวจที่ไสก่อน
ชื่อเฟย
ตำรวจบอระเบือครับ
บอระบือครับ
พันลงพันลงพันลงครับเป็นพันลง
ตำรวจครับแต่ว่าน้ำท่วมโรงพักแล้วเฝ้าเมื่อเด้ออยู่นี่
ครับเป็นพันลงครับต้องเฝ้าให้ขวดครับ
ครับผม
นายออนทัวร์ครับ
สุดยอดครับผมเยี่ยมมากมาตรฐานเรื่อยๆครับ
คุ้มคุ้มได้คุ้มได้
นี่เด็ผู้ใดสนิ
โอ้นายทั่วอีกยังมีนายทั่วอีกว่ะ
เออ น้องยังวันนี่
น้องเมย์น้องเมย์
น้องมีนะครับเนาะ
นายออนทัวร์คือไงยาม
น้องท้อฝันน้องท้อฝัน
ยามบอกอย่าไปเบ่งท้องนายออนทัวร์
บอกไหมในในทองผมผมถามในทองไหมผมถามในทอง
แม่ทองน้องท่อฝันจ้า
โอ
โอ้น้องน้องยังเกาะ
้ ทอฝัน
นะท้อฝัน
น้องความฝัน น้องความฝัน
โอเค
โอ้ยเงียบหลับ
น้องอะไรนะน้องความฝัน
นี่แต่เดียนข้ามบ่ได้
ทอฝัน
ทอฝันทอฝัน
ฮะ
ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงทอทอฝันกับทอไหม
เออ
พ่อฝัน
อ่าโอเค
จะเป็นผู้ชายชื่อน้องกตัน
โอ้มึงก็ซื้อยากอีเนาะเพื่อนเนาะ
ครับผมขอแข็งแรงดูเรื่อง
อ๋อมันสีอูไหม
บอก
เออ
ยัง
โอ้ฮันน่ะเศร้าอยู่พี่บานผม
ฮะ
เผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด
แซ่บ
กินเผ็ดบ่ค่อยได้ค่ะ
แซ่บมาก
แซ่บ
ฝัน
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ครับผม
แซ่บหลาย
นะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเออ
ซื้อซื้อซื้อกิ่งอะพากันตั้งไว้หรอซื้อกิ่ง
ครับผม
ตำหู
สุดยอดครับเดี๋ยวพี่บอยกินยังละพี่เดี๋ยวไปซื้อน้ำอารมณ์อยู่ น้ำอารมณ์มาสู่พี่บอยอยู่ครับผม
แต่วินธิดาวินธิดา
ตามใจ